สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูธมนวรรณราชาเดชหรือครูแอม ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการสร้างมุมค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างการสร้างมุม เอ บี ซี ที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา โดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ลากรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่เป็นแขนข้างหนึ่งของมุมก่อนนะคะ ขั้นที่สอง กำหนดจุดปลายของรังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่เป็นแขนของมุม เพื่อใช้เป็นจุดยอดมุมค่ะ ขั้นที่สาม วางไม้โปรเทคเตอร์ให้จุดกึ่งกลางตรงกับจุดปลายของรังสีหรือส่วนของเส้นตรง โดยให้เส้นที่ชี้ตัวเลขศูนย์ทับกับแขนของมุม ขั้นที่สี่ กำหนดจุดให้ตรงกับขนาดของมุมที่ สี่สิบห้า องศา ขั้นที่ห้า ลากรังสีหรือส่วนของเส้นตรงจากจุดยอดมุมโดยผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ขั้นที่หก เขียนขนาดของมุม สี่สิบห้า องศา และเขียนชื่อมุม เอ บี ซี ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ